ไปไปไปเลาะเบิ่งเห็ดก่อนเห็ดขาว ไปเห็นเห็ดขาวมันออกในขอนจักสิมีหรือบ่ไปเจาะเบิ่งเห็ดขาวก่อนจุมเจ้า มืดฟ้ามืดฝนมาอีกเลย ฝนน้ำขี้เมฆนะ หาเบิ่งก่อน เผื่อได้พอแกงได้สะ คอยหากระหดต้นไม้แล้วแล้วก็ไปอาบน้ำให้น้ำทิพย์ แม่ก็ไปอาบคือกัน ลูกหลิ้นขี้ดินทรายเจ้าเอ้ย แม่เลยเฮ็ดเวียกยังบ่แล้วลูกแล้วว่าไปหลิ้นขี้ดินทราย หลิ้นขี้ดินทรายแล้วมันเปียกแล้วมันติดกับต้นกระโตเพิ่นแล้วเพิ่นก็มุดมัดละบาดนี้ มุดมัดแล้วก็เอิ้นแม่ แม่ ไปอาบน้ำให้ข้อยนี่ แม่ก็พอดีหดต้นไม้แล้วแล่นไปอาบน้ำให้ลูก สิลงมาเฮ็ดเวียกอีผัดแม่ก็มุดมัดได้บัดนี้ส่งเปียกเสื้อเปียกเลย อาบน้ำให้ลูกเด้ เลยอาบน้ำซะข่อยก็อาบน้ำแล้วก็บ่ได้เฮ็ดระเบียบบัดนี้ ใครแต่ว่าหดแต่ต้นไม้แล้วแหล้ว เบิ่งสิไปเลาะเบิ่งเห็ดขาวแถวนี้นะเหงา ขอนไม้ต้องเฮาปลูกอันนี้มันสิมีบ่ มันหลายปีแล้วได้ขอนอันนี้ก็ อ้าวมีเฉยจุเจ้า เห็ดขาวบ่หรือเห็ดโบดอันนี้ฮะ เห็ดขาวเนาะสุมเจ้าไผมากินนะได้ยุบหนึ่งสุมเจ้าจิ้มจิ้มอยู่นี่ มาเกิดไปทางอยู่ในนี่เนาะ จุ่มอยู่นี่เพิ่นเอาตัวลุ่มก่อนโอ้มีดอกอ่อนๆจุ่มเจ้านี่ ป้ามันเน่าเลยได้ ย้ายไปต้นนั้นนี่ อยู่ลุ่มมันจนเน่าเลย จนเปื่อยมาเลย ฮะ เฮ็ดนะ โอ้ย หมากมังกรไม่ได้เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดนี่นะเฮ็ด โอ้ แกงใส่ยอดข่าได้กินยอดได้นี่ เห็ดขาวได้นี่ค่ะ โอ้ยมันลีอยู่หลุมปุ๊ ขอนนี่เอาออกได้ ออกอยู่ในเออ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 หามึง เห็นได้ละพัน เป็นก็เป็นเงาเดียวอันนี้ได้ เงาอื่นก็บ่มีได้นี่ โอ้หน่อไม้ ไปกระเทินมาเลาะหาเห็ดเลย นี่นะ เห็ดขาวยุบหนึ่ง <laughs> ไปไปเลาะเบิ่งหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็หลายๆคุณเจ้าเอ้ย แกงใส่หน่อไม้กินบ่เนาะ นี่นะแกงหน่อไม้ อืมกระเทินมาแล้วก็สิปอกเอาหน่อไม้อีกก่อน เอาหน่อไม้ไปแกงใส่กันก่อนจ้ะ แกงหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ก็ออกได้หลายเจ้าเอ้ย แกงใส่เห็ดหน่อยหนึ่งเนาะพอได้กิน พอได้สดพอได้สดหลายมื้อเลยเด้ ปอกคาต้นเลย มันหน่อยพวกเขาก็เอาเด้อ นี่ หอมเลยเห็ดขาวเจ้าเอ้ยต้องเอานะ จะไปเบิ่งอยู่คอกไก่ครอบครัวของเราเห็นเห็ดออกจากเห็ดไปสั่งกันละ สอมเลยเข้ามาก่อน ตรงนี้มันก็เป็นเหี่ยวนี่สิ ยามฝนนี่ออกตลอดหน่อไม้เล็กๆนะก็ หัวสิงไข่ในสุดขอบน้องเบิ่งนี่ แม่นมาเลยหัวสิงไข่แล้วก็ฝากน้องเบิ่งนะเป็นพุ่มแล้วค่อยปลูกไปอีกนี่นะ ไรเนี่ยวางกลางหน่อไม้อีกนี่แคมน้องนี่เขาก็ปลูก แล้วก็ทั้งหนาปลูกกระมี่สุดเจ้า โอ้ย ต้นหมากลำไยข่อยต้นนี้เรียกว่าต้นเงาะบ่เนาะคือสิเป็นต้นเงาะยังข่อยจื้อบ่ จื้อบ่ท่านี้ก็มีได้นี่ ท่านี้ก็มี ข่ามือก่อนน่ะข่อยเอาแล้วข่านะ ถ้าข่อยสิมาเบิ่งยอดมัน สิไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ ปนใส่กันหั่นนะได้มีอยู่ ข่าข่อย เนี่ยละน้อยอยู่ นี่นะสมเจ้าคอนนี่ก็ออกเด้อเฮ็ดนะ เอาหน่อไม้ เอาสองหน่อพอเด้อ กินบ่หมด จะไปแกงโฮมๆกันเจ้านี่มึงแน่พวกข่อยได้นะจักข้าวจักนมให้จักเฮ็ดข้าวปะเมื่อบัดนี้ พวกเขาว่าเฮ็ดออกจักออกอยู่ไสข่อยหาบ่เห็น มันเป็นเฮ็ดสองดอกนี่บ่ ปะเมื่อก่อนเด้อบัดนี้ มาปอกคุณเจ้า
มาพบกับน้องชื่อน้อยลอยลีลา แม่วันนี้
เด้เฮ็ดเออเอาให้ลุงป้าเบิ่งดูเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
แม่คอยไปเก็บเฮ็ด
ไม่เฮ็ดเจพี่น้อง
แม่คอยไปเก็บเฮ็ดมา
เฮ็ดเยอะมาก ได้เป็นหน่วยอยู่นะ
เฮ็ดยังลูก
เฮ็ดปวก
เฮ็ดปัวเฮ็ดขาว
เฮ็ดขาว แม่มันเขาอยากต้องกิน
อืม
เขาอยากกินแต่ขมหมี่
เห็ดของ
แม่อยากกินหมากมังคุด
มังคุดมันจะใส่ลูก
อยู่ในตู้เย็นยังบ่หมด
หมากมังกรแล้วบ่เอิ้นหมากมังคุดมันเบิ่งยังไปไปไป
อยากกินหมากมาอยากกินหมากมังกรแม่
ยังไปบ่ ลูกไปอยู่ตังนะลูกไปอยู่ตังนะไว้
แม่อยากกินหมากมังกร แม่อยากกินหมากมังกร
เห็ด
กินข้าวก่อนเนาะ
มันเห็ดตัวนี้จะบ่เห็นบ่เฮ้ย
บ้า
มันได้เห็ดขาว
อยู่แต่ก่อนนะ
คอนเลยนะหัวแหละ มันยังพากันเห็ดยังเลย เห็ดเท่านั้นได้เท่านั้นเห็ดยังไงนะ สองลักอนาคตนะ บ่
ทางป่า
มันจีบเท่านี้ไหน แม่
เอาหัวสิไข่ไปเม่นอะไรนี่
โอ้ยฉันไข่บอกเอาละ โอ้ยฉันไข่
บ่เห็นลูกมันคันคายนี่ยังอันนี้เฮ้ย คันคายแล้วนี่อาบน้ำมันกินคันคายแล้วสั่งดิ ฉันนี่บอกไปเก็บก็ดีเลยเด้ คันคายแล้วก็ได้อาบน้ำใหม่แล้วจังหน่อย
ไม่อยู่น้ำเย็น
นางเอ้ยจังไหนลูกสิตกต่างลูกอย่าเห็ดอย่างนั้นลูก
บ่เห็นนั่นแม
เออบ่อกแล้วหยุดโลดลูก
แม่อยากกินหมากมัง
ไปปาดให้ลูกกินเลยเฮ้ย
หมากมังกร เราอยากกิน เราอยากกินหมากมังคุด
กินข้าวก่อนลูก
หมากบออยากกินหมากมังกรนะ
อ่าเดี๋ยวว่าเราบริยุทธไปมัดผมไปมัดผมก่อนไป
ไม่อยากกินหมากมังก ร อืม
ไอ้ป้ามัดผมไปลูกไปผมสิเปื้อนไปเจ้าซาผมแล้วลูก
โอเคเดี๋ยวจะเอาวีก่อนเราจะ
ไปไปเออไปลูกไป
เอาวีเอง ไม่ชีบอก
บอกหน่อไม้จะ
บอกเราไม่มีน้องบอกเราไม่พี่น้อง ไม่เห็นเฮาอยู่บอกไปดูกันเถอะ จิ้ว เห็นเอื้อนออกไป เห็น เห็นน้องคนออกไปสองคน อ่านกาโบเห็น
ปอกแล้วล่ะก็สิต้ม แต่หลายเติบได้เห็ดขาวกะพวก เห็ดขาวก็ยุบหนึ่งบ่เด้อเห็ดบ่จะขึ้นจากแกง
อืมแม่
ขึ้นจากแกงนะแนวละน้อยอะนะ
อืมแม่
เด้อเห็ดขาวเด้อเฮ้ย บริวารนั่นเจ้าเห็ดขาวธรรมชาติเกิดธรรมชาติได้นี่ มันออกเอง ในขอนขอนน่ะมันสองปีปลายแล้วขอน
แม่เอาหิวหมากมังกรเนี่ย
นิ้วก็บอกอีป้าเด้คอยบอกเราเลยเราบ่สนใจ
พี่พ่ออยากกินหมากมังกร แม่อยากกินหมากมังก
อยากให้ได้แม่ยังคาอยู่ลูก
ร ยังคาเรียกอยาก
ยังคาเวียกอยู่ ใต้ในอุดยุงให้ดีกว่า
ยุงลายอยู่
ยุงลายแล้วมันเลียแล้วก็คันคันเลยพี่น้อง ยุงลายยุงอะไรมันเลีย
ยุงลาย หมุนหมุนไปหมุน
เอาลูกเจ้าเฮ็ดจังลูกคือว่าจีกกันนะกรุ๊บข่อย
เฮาลิ้นชื่อแม่
ผักคาก็ได้เอาสองสามยอดบ่ใส่หลายได้เพราะแต่มันหอมแนวละน้อยอยู่เจ้าหน่อไม้เขาก็ยังเอาสองยอด เจ็ดบ่มีใครกินนำ
ไม่ต้องคนเดียวกินเนาะแม่เนาะ
มีแต่คนเดียวกิน
ไม่แต่น้ำเกดกับแม่กินแม่
แม่นแล้ว
แม่
สองแม่ลูกเฮา โอ้ย งงเด้อลูกเด้อ
พ่อจูดงูให้แน่แม่งูเขาคำนี่น่ะ
เอามาจีกยุง
แม่มันใหญ่กว่าที่มาใหม่แม่ มันใหญ่
อืมมาได้ลูก พอได้กินพอบ่ได้ซื้อหมูนะ
แม่แม่คืออะไร
นะอย่างนี้
แม่กล้ามใหญ่บะ
<laughs> กล้ามบ่ได้ใหญ่ลูกปอกปอกได้คือกัน แม่เอามีดปาดเอา
ได้แล้วเจงใหม่ พี่แม่อยากกินหมากมังคุดนี่ แม่
ดิ
เอ้ยอยากกินหมากมังคุด
แต่เอ้ย
ฮะ
ปาดให้มันกินนะก็เลยจะบ่รำคาญบ่เฮ้ย
เขาอยากได้ดอกไม้มา ปาดให้ห้ามกินเนี่ยนะพ่อ
แกงใส่ข่านำนี่
เอ้ย
แกงกินแกงใส่ยอดข่านำ
แม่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 แหละ
นี่เป็นหน่วยแล้วบ่
บอลใครลงมาได้ลงมาได้ลงมา ไอ้หน้าไข่ห้องหน้าไข่ห้องหน้าไข่ห้องไข่ช่องไข่เสือช่องไข่เสือช่องไข่เสือออกลูกข้างล่าง หลังแม่เอาทุกผ้า เอาเอา เอาช่องผ้า
อืม
มันจิ้มได้ วันเด็กวันนี้วันเด็กวันนี้วันเลยทอง
ไม่หยังดอก
วันลอยกระทง เอาหมากใหม่สิค่ะ
อ่ะหมากหมาก หมากเหลืองหมากอะไรอีกสองหมากนึงนะ แล้วก็ซื้อหมากขาว ซื้อแนวละโล
มันเป็นแบบนี้ เขาอยากกินสีขาวเราอยากกินสีชมพูแม่
มัน
เออมันหวาน
สีขาวก็หวานที่ลูก
ไปดูกันมันจะหวานหรือเปล่าไปดูกันค่ะ เอาป่าน่าอยากกินหิวนี่ อร่อยแม่ เขาอยาก มันที่เขามันอร่อยกว่าที่เขามันหาอร่อย นะ
กินลูกยังมากินนี่
ที่เขามันอร่อย
ลูกอันหิวหมามังกรห้องเปิดอยู่ที่เจ้า ป้อนเขาเนี่ย
พอได้
ป้อนเขาเนี่ย
พอได้ เออเออ
เอ้าจะบอกป้อนเลย
เออ เออ
พอดีกินผสมนะ
แม่
ดีหวาน
เอา
ลูกจ้ะ
เอา
อืมหวาน ใส่ตู้เย็นไม่ละแซ่บ
อืมอืม อืม
ระวังเลยแค่มันแม่งละปาดออกนะมีนอนนะ โตโตซีอีแต่มีนอนนะ
อืม อร่อย
หลายแล้ว
แม่มันหวาน
ว้าว โมเมนต์ยังดอกบัวอยากให้กินนะนะหมามังกรก่อนเลย ตอนกินข้าวเลยสิอิ่มท่านเจ้าลูกไปนะ มากินหมามังกรก่อนเลยเข่ามาแล้วบ่กินมันนี่ อิ่มได้ผลอิ่มได้ผลกินหลายเด้ เออแค่กินข้าวก่อนแล้วมากินหมามังกรนี่บ่ว่าหยังดอก เป็นหัวเป็นหยังก่อนสิเอาไว้ใส่ต้มเด้อหัวแบบนี้ ค่ะนี่ลกลกแล้วหัวมันขึ้นนำเลยเจ้า แค่ผู้ใดซื้อซื้อไปปลูกเลยเอาแบบเขาลกแล้วมีหัวมีหากขึ้นนำอะนะ ไปปลูกแป๊บเดียวติดปลูกยามฝนได้ ปลูกยามฝน ยามยามแล้งดูอนาคตมันก็ติดไว้คือกันยามฝนนี่ ทำบามือหดซะ เดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้หดเลยได้ ค่ะเราดูฝนมานี่ข่อยบ่ได้หดเลยค่ะก่อน ปะทำภาษาเลยกับกอหน่อไม้เบือกนะเบือกคันนองเบือกนะ พากันอันน่ะตอกตีนมันแล้วก็เอาฝุ่นไปใส่แล้วมันก็สุ่ม เออมันเก็บน้ำฝนนะนะ เอาขี้เหงื่อเอาเฟืองไปเต้งแล้วมันเก็บน้ำฝนเนี่ยนะฮะมันก็สุ่ม ก็บ่จำเป็นต้องหดน้ำ นั่นแหละเริ่มสตาร์ท ออกออกพรรษาพุ่นแหละหดน้ำนะ ตกแรงต้องได้หดได้บ่หดแล้วบ่บ่ได้กินหน่อมัน บ่แม่นหยัง อาศัยหดแล้วให้หน่อมันออก ออกแล้วได้กิน หมดได้ทิดนอนเรากินหมากมังกรผู้เดียวสองหมากก็หมด
อยากกินจองหมาอยู่
เราเราหมากหมากมังกรหมากมังคุดแคมพวกอะไร พวกมันยังเกาะ เงาะก็กินอยู่แต่บหลายลองกองนั่นแล้วบ่หมากได้ลองกองได้ มังคุด
เขาหมักหมักมังคุดแต่ก็หมัก
อืม ตอนนั้นนะพ่อคนซื้อหมากมังคุดออกไปให้ตอนอยู่เฮือนไม่เท่านิกนะ เด็กก็ยังลูกมานะ ตัวไหนเที่ยวแล้วเที่ยวไปให้แม่ไปเอาหมากมังคุดไอ้ตู้มาแกะให้กินนะตัวไหนเที่ยวแล้วโอ้ยนางเอ้ยว่ะนอนซะนะพ่อแล้วมื้อหน้าจะกินว่ะ แกะให้ลูกนะ เรามากินหมากมังคุดเอ้ย หมากมังคุดนะทำมีนะข่อยก็ย่านในคาคอลูกได้แต่ว่าในหมากมังคุดมันอ่อนเนาะเด็กน้อยมันก็สิหยั่งนะ มีแต่พยายามบ่ให้ลูกกินไวจนมันคาคอลูก หยั่ง ย่านแบบหลุดลงคอแล้วมันสิยากแล้วล่ะเชียวเอ้ยข่อยสิไปจักต้มทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนเด้อ